คุณผู้หญิงโปรดฟังนะครับ ตกขาวเนี่ยมันมีทั้งแบบปกติ และก็แบบไม่ปกติ ตกขาวแบบปกติเนี่ยจะมีอยู่ สอง ช่วง ก็คือช่วงก่อนที่เป็นประจำเดือน ลักษณะตกขาวจะเป็นแบบขุ่นซึ่งจะไม่มีอาการคัน ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือตกขาวก่อนที่เราจะตกไข่ หลังจากที่มีเมนแล้วประมาณ สิบสี่ วัน ลักษณะจะเป็นแบบใสๆไม่มีอาการคัน ถ้าคุณมี สอง แบบเนี้ยถือว่าเป็นการตกขาวที่ปกติดี คราวนี้ถ้าเกิดตกขาวแบบผิดปกติเนี่ยแบบที่ หนึ่ง ตกขาวจากการติดเชื้อรา มันจะมีอาการ หนึ่ง คือคันชัดเจนนะสองก็จะมีขาวๆหรือมีเคิร์ดเคิร์ดแบบชีสๆเนี่ยลักษณะแบบนี้ให้คิดถึงเชื้อรา ตกขาวผิดปกติแบบที่ สอง ก็คือการติดเชื้อแบคทีเรีย จะมีกลิ่นที่เป็นลักษณะค่อนข้างชัดเจนเหม็นเหมือนน้ำคาวปลาเลย ลักษณะตกขาวเป็นแบบใสๆ อาการคันเนี่ยจะมีอยู่บ้างเล็กน้อย ข้อที่ สาม ตกขาวแบบติดเชื้อพยาธิซึ่งเราเรียกว่าลักษณะสีเนี่ยจะดูน่ากลัว จะมีเขียวบ้าง จะมีเหลืองบ้าง แล้วก็มีอาการคันเล็กน้อยบ้าง กลิ่นเนี่ยก็จะค่อนข้างเหม็นอยู่เหมือนกัน ข้อสุดท้ายข้อ สี่ อันนี้ทุกคนต้องระวังการตกขาวที่มากขึ้นแล้วเป็นเหลืองๆออกมา หรือบางคนเนี่ยมีมากตอนที่หลังมีเพศสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งปากมดลูกก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเองเนี่ยมีกลไกในการป้องกันการติดเชื้อ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ normal flora หรือจุลินทรีย์เจ้าถิ่น หรือเราเรียกว่าโปรไบโอติกนั่นเอง การที่คุณผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยมีโปรไบโอติกในบริเวณนั้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นบริเวณนั้น หลายๆคนมีปัญหาเรื่องแห้งเรื่องของแสบเรื่องของเจ็บ ข้อที่ สอง การติดเชื้อแบบฉวยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา หรือการติดเชื้อที่เป็นยีสต์หรือว่าเป็นติดการติดเชื้อที่เป็นพวกพยาธิต่างๆ มันเกิดจากการที่โปรไบโอติกหรือว่าเจ้าพวกแลคโตบาซิลลัสของเราเนี่ยมันหายไป ไม่ว่าจะเป็นจากพฤติกรรมที่เราชอบล้างสวนกินยาฆ่าเชื้อโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากทุกคนดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานพวกโยเกิร์ตหรือว่าเติมโปรไบโอติกที่มาจากอาหารเสริมก็ถือว่าช่วยตรงนี้ได้ดีครับ ดูแลตัวเองให้เหมือนกับดูแลน้องสาวนะครับ เติมโปรไบโอติกให้กับเขาเนี่ยทุกวันนะครับ